บางทีความรักของเราสองคน อาจจะชดเชยความสุขให้กับลูกก็ได้นะคะ เรามาสร้างครอบครัวด้วยกันใหม่นะคะคุณธนง เนียนสัญญานะคะ ว่าเนียนจะดูแลโจ้กับเจ้ยให้มีความสุข เนียนจะไม่บังคับชีวิตเขา เขาอยากจะทำอะไรใช้ชีวิตแบบไหนเนียนจะปล่อยให้เขาเป็นอิสระ แล้วเราสองคนก็เป็นแค่พ่อกับแม่ ที่คอยมองเขา ดูแลเขาด้วยความรัก ถ้าคุณรักลูกคุณจริงๆ คุณไม่อยากเห็นลูกคุณมีความสุข หลุดพ้นจากขุมนรกขุมนี้ นรกที่คุณและลูก ต้องทนถูกพี่ใหญ่บงการไปตลอดชีวิตแบบนี้เหรอคะ?